เราบรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง เราบอกพุทธบุคาบูชาธรรมบุคาบูชาสังฆบุคาบูชา คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังจงมากัง จงมาเลื่อม หมอลำ ให้ โอ้ยละน้อง นวล เอาละว่าตั้งสันเอาคุณแม่เราว่าสาธุเด้อข้าก็ย่อมือบ่ายเด้อว่าทุนเขต พ่อใหญ่ไอ้สองมือยกใส่เขาบังไว้ละวังเสียน คุณพ่อแม่อยู่ล้อมเขาก็มอมเนื้อหัว คุณเด้อพ่อคุณผาดังทรณีในคุณสิงคนท่านในลังมาอมเถาบกหาลำเนื้อเบา เนื้อเบาแนวในไข่แม่นสาธุเด้อคุณของพระนาแทนยาจะนภพโนสันฟ้าเล็งหน้าเบิ่งเอา กับตั้งคุณพระเจ้าพระเจ้าคุณพ่อแม่ทั้งสองไอ้ว่าก้องว่าใจเลื่อนไหลคือน้ำย้ำแล้วก็ทำเขาเจียมเขาเจียก่อนหนีเด็ดขาดแต่ฉลาดบอกกูสิขันสู่บ่อถอยใช้วุฒิผมบุญน้อยบุญสิขอต่อยมันเด็ดเนื้อยาเมียให้ละมันเสคือเบ็ดซองสารเพียงฟ้าลำไหลดีขึ้นละปัญญาไว้ใส่ซองให้ละผู้ฟังในยองได้ยองฟังแนวจะดีสิ่งสางสีทุกทีมทุกที่พวกกระมอมตอมหัวยามีกว่าคนในเรื่องลำวันนี้เสียงไหลดีลำแกงลำแกงพวกฉันก่อนสอนบ้านทั้งศาสตร์แต่จะบ่มีท่อทำถอยยันมาจบบานหน่อยบานอาจารย์ปล่อยมีเดชเดินยาเมียลำละวัดละวังกะเทียได้ไปทางใดก็ลงหานสาธุเด้อคุณอาจารย์บ่เขียนแต้มเขียนแต่มาแนมน้ำดกบอลคุณอาจารย์ชุมพรชุมพรเนี่ยมาโปกเกตเก้าบัดลำมงมอนดีปัดจำมงมอนดีฮอน สวรรค์เดียวหมอแค้น <laughs> เข้มขัดจังได้มาเดี่ยมเถอะหมอแค้นตันเดียว เอาล่ะครับเนี่ยแม่ปันว่าการรับนี่มีทั้งดีทั้งชั่วมันหลดเป็นเอเล่ผลเข้าใส่กัน เพราะฉะนั้นจังขอโทษขออภัย บางที่ผมลำไว้บ่ถูกใจลุงป้า บางที่ผมลำซาเพราะท่านใจคนนุ่มกายเฝ้าดาปล่อยใจน้อยง่ายไหลสิ่งคอยยับคอยง่ายตาฟังก่อนดนดนละพอดีสมก่อนบ่นี่จะมีบานมาลำลงหันเมียนอนกับบ่ว่าท่านอยากด่ามือเศร้าลงอาจารย์ด่ามันบักปีปอบมือเอ้ยบักใจวดนี่จะบักคากันด้านบักกะยามนี้พอเด้อเมียพอละตะวีลานธรรมดาเด้ออดไปคือจังโบราณบ่ได้กินอาตัวเบิ่นมาอดซาซาจะได้พาเรียมงามอดซาซาจะได้พาเรียมงามจังละบ่อดอดไปอดปะเจ้าใจขาดอดแล้วก็เย็นยังจะได้พอทนคำลำมือนี่ดีสวยอดเอาถือเรือเมียถือแล้วบ่เป็นงานเฮาหักกันโดยดำให้มันงามงามไปแถวน้องพี่ลำบ่ดีทันนี้ก็จะเป่าดาพอจะมาเจเธอหลังที่มาเจเธอหลัง อันนี้มันล่ำเถ่าเก่า ศิลปะอีสานบ้านเฮา สืบสานไว้ซอยกันเนาะพอเนาะถึงลูกถึงหลานหมอแค้นโอ้ยหมอแค้นตันเดียวสปริงมาเมื่อนี้ครับผู้ขาชัยวุฒิยังวิเศษเหงาใส่กัน จะมาเป่าแค้นมวนแต่ เป่าแค้นก็เปลี่ยนตัวน้ำบัดไอ้เถี่ย
ไอ้ภาษายังก็เป่าแค้นซื่อๆเขาเป่าเป็นฮอดอย่างคือตัว
เป่าหยังเปลี่ยนอีก เป่าเป็นวัดหยาง
ภาษาเป่าอย่างซื่อ
เป่าจังไหนหยาง
เป่าอย่าง
วันนี้มันชี้กันเนี่ยดิ
โอ้ยมันโค้มกันตัว
อย่างคว่ำกัน
เออ
เฮ็ดจังไหนมันจังออก
ซี่ออก
ซี่อย่างอ่ะ ซี่จังไหน โอ้ย
เปลี่ยนไหม
ก็บ่ใส่ดอกไม้ตัวนี้ <laughs> โอ้ยยอมเอาอันนี้ยกแรกแหงบานไว้ว่อย่อคู่เหตุตามมีขีดตามข้อเป็นหลักการธรรมดาศิษย์เรียนน้ำพอก่อนน้ำคู่เนาะใส่ก็ยังมีคู่เรียนหนังสือก็ยังมีคู่สอนเหตุตามมีขีดตามข้อเป็นหลักการธรรมดาต่อล่องกันลงมา10 นิ้วของบุคคาหมอลำชัยวุฒิเวียงวิเศษมือนี้น้อยใจจอยอันบ่จบบ่งามหอบสังขารขึ้นเวทีก่อนอื่นก่อนไก่ขอกราบนมัสการพันไปถึงท่านอาจารย์หลวงปู่สกล พระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์เจ้าที่เจ้าฐาน เจ้าภูมิรักบ้านรักเมืองเด้อลูกหลานชัยวุฒิเวียงวิเศษพร้อมทีมงานร็อกกิ๊บกิ๊บมือนี้นะครับได้มีโอกาสมาซอยการซอยงานนะครับงานมงคลสมรสนะครับของคุณอุษานะครับพร้อมกับคุณณัฐภูมิ เอายังคือเป็นการยากแต่นอกแค่น ครับ ครับท่านผู้อำนวยการเขตนะครับท่านให้รางวัลมาเอาล่ะให้พรเพิ่นแน่ลูก
เป็นลูกเลยแต่ เมื่อวานคือว่าเป็นเซี่ยวกันอยู่มันนี่ก็เป็นลูกว่ะ อันสาธุเด้อท่านผอ.เขต ให้เงินมาผู้ละร้อยให้ได้ขึ้นจัก200 ล้านเด้อสาธุ ขั้นแม่นเจ็บหลังปวดแอวปวดมองใดก็ให้สวงให้เศร้าเด้อท่านเด้อท่านผอ.เขตเด้อ ผู้ใดท่านให้ก็นั่งเจ็บนั่งปวดไปสักวันเด้อ
จักหน่อยพี่น้องเพิ่นก็มาให้เอาโซ่แค้นที่จักบาทซะก่อนจักค่อยเต้นต่อใส่หมอแค้นนี่เป็นประโยชน์ซะก่อน วังหันไหวพี่ไหวน้องไหวอ้อยย่อคู่แล้วบัดนี้สิพาเดินดงส้มปลาดอกไม้หลายๆนี่เดินดงส้มปลาไปจักบาทในห้อง
ป้าเตี้ย
สมางามแต่ดอกไม้
เขาป้าเตี้ย
เข้าป่าบาทนี่
ไม่จะบ่เหยียบขี้เตี้ย
เข้าป่าอ้อยป่าหยังไปแต่ละเอ้านี่ป่าอ้อยหลายๆเอาเจ้าหมอแค้นเจ้า โอ้ I love you เอาละขนอทำพ่อบานนี้ละตะมาละตอนนั้นจะเข้าป่าชมไปมาละตอนนั้นเข้าป่าชมไปมาดาพนานาไก่แล้วก็ไปชมไม่พนังทังจะก็มีกวางเป็นกูมาวันนี้ก็เห็นอมพองลิงมีราชนีเปลี่ยนไม่ไปไผ่อ้อมมอมอ้อมมอมอ้อมมอมไม่นั่นนะจะเกิดขึ้นปกติเด่นปินไก่เห็นแล้วไก่ไปน่าจะได้หลดไปยังตกลงกลางเขาสูงไม่มันออกเขาต้องคู่กันกูอยากกูห้องดุนจูลันจะละดึงกันดีดันห้องดุนจูลันจันจักจันมันขันละตะวันลงหลับคำมามันจันก็ผมดึงกันเสือสังมันคำจันจันดอกกระดังกองกอมไป ยับเข้าใกล้ละฟังคุยนางนี้รถนั้นนะพอมีทางไปละพี่เล่โง่คงพี่เล่โง่กันก็เห็นเลยตามป่าทางเมิดป่าเมยแล้วขอน้อยร้องคงบัดนั้นดาลำใส่ทางโพดและเย็นพมลาโศกว่ากังแทงสางพระนางถึงได้ผลบลามากเปือเอามานวดจำได้ก็เลยเกินกี่ไปนวดจำได้ก็เลยบานลงกกบาละหนขึ้นไปในป้ายโศกสมบาลาเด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 มก็เลยเขาจมกบก็จินเยี่ยมเลี้ยวกับปีนเท่าหลังเลี้ยวจังเชยชมผัดสีนางเมื่อนอกก็นอนในของนางกลางป่าได้3 เดือนกอบกระโดดทางไกลพีฟังเสียงอย่างละบาทีฟังเสียงเกินเกินเกิน เกินเกินเกิน เกินเกินเกิน เกินเกินเกินก็เกินเกินผ่าฝนเลงลงตกบาละก็ย่อขาโยกยางไปทางหน้าสตาบีนอมาฟังก่อนสอนต่อละนอซ้ำนี่สิลงไปบ่เดินบ่ดองบ่แดงปั๊บ